มันคือรถแท็กซี่ที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับ 5 ของโลก มันคือรถที่เป็นไอคอนของประเทศไทยพอเห็นปุ๊บนี่แหละสยามเมืองยิ้ม มันคือรถที่ไม่ได้ไปแค่หน้าปากซอย แต่ได้ไปทำผลงานไกลถึงสนามเนอร์เบิร์กริงเยอรมนีมาแล้ว โยสวัสดีเพื่อนๆผมโจ้ จิรวัชร์ครับ และนี่คือรายการเล่าเรื่อง4ล้อของรถตุ๊กๆ เมื่อผู้คนจากทั่วโลกได้มาเยือนเมืองไทย ไม่ว่าจะด้วยหลงไหลในความงามของวัฒนธรรม สถานที่ท่องเที่ยว หรือการกินอาหารไทยที่สุดจะดึงดูด ไม่ว่าจะเป็นต้มยำส้มตำหรือแกงต่างๆแม่พูดแล้วเนี่ยหิวแทนเลยนะครับทุกคน แต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าอีกสิ่งหนึ่งที่ดึงดูดสุดๆ เรียกได้ว่าพลาดไม่ได้เลย ของชาวต่างชาติที่มาเที่ยวคืออะไรครับ มันก็คือการได้นั่งรถ tuktuk เที่ยวรอบเมืองยังไงล่ะครับผม Amazing Thailand จริงๆ เรามาร่วมย้อนประวัติศาสตร์ไปดูกันดีกว่าว่าจริงๆ แล้วเจ้ารถ tuktuk หน้าตาแบบนี้เนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงตามผมไปดูกันเลย เมื่อเราพูดถึงรถ tuktuk หรือว่า 3 ล้อเครื่องเนี่ยเราก็ต้องย้อนเวลากลับไปเมื่อสงครามโลกครั้งที่ 1 ได้จบลงในปี 1932 นาวาอากาศเอกเลื่อนพงโสพล ชื่อเต็มแกค่อนข้างยาวผมจะขออนุญาตเรียกว่าลุงเลื่อนละกัน แกมีความคิดก้าวไกลเล็งเห็นถึงปัญหาการใช้รถลาก หรือที่คุณลุงคุณย่าเรารู้จักกันในนามรถเจ๊กชื่อของมันเนี่ยรู้อยู่แล้วนะครับ มันก็ต้องมาจากคนจีนที่อพยพเข้ามาเมืองไทยและต้องการหาเงิน โดยได้ทำอาชีพเดินลากรถให้ผู้คนนั่งกันมายาวนานกว่า 40 ปี ถ้าผมฟังแค่นี้รู้สึกว่าเขาก็ลากรถขนคนมาตั้ง 40 ปีแล้วมันจะมีปัญหาอะไรล่ะครับทุกคน หลายๆคนอาจจะมองข้ามไป แต่ว่าลุงเลื่อนเนี่ยเห็นถึงปัญหาอันใหญ่หลวงของมันนั่นก็คือคนลากเนี่ยทั้งทรมานและเหนื่อยจากการลากทั้งรถพร้อมคนนั่งที่มันแสนจะหนัก และที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับคือว่ามันช้าไม่รวดเร็วทันใจเวลาที่เราเนี่ยจะเดินทางไปไหน ก็เพื่อนๆลองดูภาพสิครับ ลากแบบนี้เนี่ยกี่คืนจะถึงที่หมายล่ะครับนายมั่น ถึงแม้ว่าลุงเนี่ยจะมองเห็นปัญหาแต่เวลาผ่านไปก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรจนกระทั่งในปี 1933 ลุงเลื่อนผู้มากับวิชาช่างกลได้มองทะลุปรุโปร่งถึงปัญหา การที่มีล้อเนี่ยมันได้ช่วยลดแรงเสียดทานเวลาเคลื่อนย้ายของวัตถุหนักๆรถเจ๊กเนี่ยตอนนี้มีแค่ 2 ล้อใช่ไหมครับ และถ้าเราเพิ่มไปอีก 1 ล้อล่ะไม่รอช้าครับลุงเลื่อนได้เอาจักรยานมาตัดล้อหลังออก แล้วต่อกันไปอีก 2 ล้อกลายเป็น 3 ล้อ เพื่ออะไรครับก็เพื่อให้โดยสารคนได้บรรทุกของได้และใช้แรงน้อยลงไงล่ะครับทุกคนโอ้ แล้วพอเขาได้ต้นแบบเจ้าจักรยาน3ล้อนี่ออกมาเนี่ยลุงก็ได้ตัดนี่เติมหน่อยสร้างทุกอย่างเสร็จปุ๊บสิ่งแรกที่ลุงทำคืออะไรรู้ไหมครับลุงเนี่ยรีบปั่นเจ้าจักรยานคันนี้ไปจดทะเบียนทันทีระหว่างที่แกปั่นจักรยานอยู่นะมันก็ต้องผ่านหมู่บ้านใช่ไหมผู้คนในหมู่บ้านต่างๆเนี่ยต่างได้เห็นสิ่งที่แกสร้างขึ้นมาแล้วก็อุทานว่าโอ้พระสงฆ์อะไรมันช่างล้ำหน้าขนาดนี้เนี่ยนี่มันคือสิ่งประดิษฐ์แห่งโลกอนาคตชัดๆกลายเป็น Talk of the Town กับ Andrew Brick หรือพูดง่ายๆคือเจ้าจักรยาน3ล้อของลุงเนี่ยมันโด่งดังอย่างมากจนแค่ภายใน1เดือนหลังจากที่ลุงจดทะเบียนลุงแกเนี่ยมีออเดอร์เข้ามาให้แกสร้างเจ้าจักรยาน3ล้อนี้มากถึง50คันครับทุกคนแต่ด้วยความที่สินค้ามันดังเป็นพลุแตกขนาดนั้นจากที่เรารู้กันนะครับเพื่อนๆวิชาธุรกิจ101เนี่ยอะไรที่ทำแล้วดีมีเจ้าตลาดแค่คนเดียวผ่านไปไม่ต้องนานละขอให้รู้มันขายดีเท่านั้นแหละเกิดอะไรขึ้นครับมีคู่แข่งเพิ่มขึ้นมาอยากจะมาร่วมแชร์ตลาดนี้ด้วยกันนั่นก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่เกิดขึ้นกับลุงเลื่อนและจักรยาน3ล้อของเขาครับได้มีผู้คนเนี่ยเอามันไปลอกเลียนแบบและสร้างเจ้าจักรยาน3ล้อขึ้นมาเองจนมันแพร่กระจายไปทั่วประเทศไทยตอนนั้นเนี่ยใครที่เดินทางมาในประเทศไทยจะเห็นว่ามีแต่จักรยาน3ล้อของคนไทยประดิษฐ์ขึ้นมาเองเต็มไปหมดเลยจนกระทั่งในปี 1957 เมื่อประเทศแดนอาทิตย์อุทัยเริ่มผลิตเจ้า3ล้ออย่างไดฮัตสึมิดเกต DK พร้อมกับนำเข้ามาในประเทศไทยโดยทางท่าเรือคลองเตยเพื่อมาตีตลาดเจ้า DK เนี่ยเป็นรถ3ล้อที่มีท้ายเป็นรถกระบะซึ่งจุดเด่นของมันก็คือไม่ได้ใช้พวงมาลัยในการบังคับเหมือนรถยนต์แต่มันกลับมีแฮนด์สองข้างเหมือนมอเตอร์ไซค์บรื่นๆพร้อมกับเครื่องยนต์2จังหวะ250 ซีซีซึ่งมันทำแรงม้าได้10ตัวฟังไม่ผิดหรอกครับเพื่อนๆแค่10ตัวเท่านั้นฮะแต่มันสามารถบรรทุกของหนักได้มากถึง300กิโลกรัมเลยทีเดียวโอ้โห และมากไปกว่านั้นนะครับเพื่อนๆเจ้า DK เนี่ยเขาไม่ได้นำเข้ามาเพื่อจุดประสงค์ในการขนของแค่อย่างเดียวนะครับแต่มันมีที่เหยียบให้ผู้โดยสารขึ้นด้วยเรียกว่าใส่ใจผู้บริโภคขนาดนี้มันเลยได้เข้ามาแทนที่เจ้า3ล้อถีบเข้าไปโดยปริยายแต่ถ้าเพื่อนๆคิดภาพตามนะอย่างที่เรารู้ว่าถ้ามีอะไรใหม่ๆเข้ามาของเก่าที่มันไม่ยอมพัฒนาตามก็ยากที่จะอยู่รอดและในเคสนี้3ล้อถีบก็เป็นเหมือนกันแต่ในช่วงแรกเนี่ยใครจะไปยอมใช่ไหมฉันเนี่ยมีอาชีพของฉันฉันจะปั่น3ล้อถีบหาเงินไปเลี้ยงปากเลี้ยงท้องจนกระทั่งรัฐบาลเนี่ยต้องมาออกกฎหมายให้สั่งยกเลิก3ล้อถีบในการวิ่งทั้งหมดในกรุงเทพและปริมณฑลพร้อมกับให้เหตุผลว่ามันช้าทำให้การจราจรติดขัดและอาจจะเกิดอันตรายได้ซึ่งในตอนนั้นเองเนี่ยพอเจ้า3ล้อถีบเริ่มหายไปเจ้า DK เริ่มกลับเข้ามาเขาเนี่ยได้กลายมาเป็นตัวที่กระตุ้นเศรษฐกิจของไทยได้ดีเป็นอย่างมากครับเพราะเจ้า DK เนี่ยมันถูกใช้ในย่านที่คนจีนทำมาหากินขยันขันแข็งแบบสุดๆเพื่อนๆเดาสิครับว่าย่านนั้นคืออะไร จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากเยาวราชแหมพูดแล้วก็หิวเลยนะครับทุกคนหรือที่เพื่อนรู้จักกันในนามไชน่าทาวน์โดยที่ผู้คนในยุคนั้นเนี่ยเรียกเจ้า DK ว่ารถ3ล้อเครื่องเพื่อนๆที่ฟังมาถึงตรงนี้อาจจะสงสัยว่าเอ้าเขาเรียกว่า3ล้อเครื่องแล้วไอ้คำว่า tuktuk เนี่ยมันมาจากไหนความจริงแล้วมันก็มาจากฝรั่งมังค่าที่เข้ามาประเทศไทยในยุคนั้นไม่เข้าใจภาษาไทยและภาษาจีนก็เลยไม่รู้ว่าจะเรียกไอ้รถแบบนี้ว่ายังไงและด้วยที่มันเป็นเครื่อง2จังหวะพวกฝรั่งก็เลยเรียกเจ้านี้ตามเสียงท่อที่ได้ยินว่า tuktuk มันกลายเป็นคำเรียกเจ้ารถ3ล้อเครื่องตั้งแต่นั้นจนถึงปัจจุบันแต่ไม่ใช่ว่ารถ tuktuk ในทุกจังหวัดจะใช้รุ่นเดียวกันหน้าตาเหมือนกันหมดนะครับเพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยเจ้ารถ tuktuk คันนี้มันโด่งดังไกลไปยังจังหวัดอื่นทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและจังหวัดตรังเลยสั่งรถ tuktuk ของตัวเองขึ้นมารุ่นใหม่กว่าในกรุงเทพอย่างไดฮัตสึมิดเกต MP4 หรือที่คนพื้นเมืองเรียกว่า tuktuk หัวกบหน้ากบแล้วแต่จะเรียกบ้านใครยังมีอยู่บ้างครับเนี่ยผมอยากรู้จริงๆนี่ถือว่าเป็น rare item มากๆเลยนะด้วยความที่มันมีหน้ามนโค้งขึ้นบวกกับไฟกลมสองข้างทำให้มันมีหน้าเหมือนกบอบแต่สิ่งที่แตกต่างจากรุ่นก่อนก็คือมันมีประตูทั้งสองข้างแต่เจ้า DK ไม่มีประตูและในขณะที่ทุกอย่างเนี่ยเหมือนกำลังจะไปได้สวยรถ tuktuk ก็วิ่งกันเต็มถนนผ่านไป5ปีเข้าสู่ปี 1965 ทางรัฐบาลกำลังเตรียมแผนที่จะยกเลิกการใช้ tuktuk ซะงั้นนะด้วยเหตุผลที่ว่าเจ้ารถ tuktuk เนี่ยมันขับได้ช้ากีดขวางทางจราจรซึ่งมันก็จริงของเขาเพื่อนๆจำได้ไหมครับว่าเจ้า tuktuk เนี่ยมันมีแค่10แรงม้าแถมบรรทุกของได้ต้อง300กิโลกรัมมันจะเอาอะไรไปแรงไปเร็วล่ะถ้ายัด 2J ก็ว่าไปอย่างแต่ทางรัฐบาลก็แค่คิดไว้เฉยๆยังไม่ได้สั่งยกเลิกจริงๆซึ่งนั่นมันก็ประจวบเหมาะเจาะกับทางบริษัทแม่ไดฮัตสึประเทศญี่ปุ่นในปี 1972 ได้ยกเลิกการผลิตอะไหล่รถ tuktuk อย่างเจ้ามิดเจ็ต DK และ MP4 ยกเลิกทั้งผลิตในประเทศและส่งออกมาประเทศไทยด้วยอ้าวแล้วเวลาถ้ารถพังจะเอาอะไหล่ที่ไหนมาซ่อมล่ะครับพี่ซูชิและมากไปกว่านั้นเท่ากับไม่มีงานไม่มีเงินจะทำยังไงใครคิดไม่ออกแต่เฮียจำรัดโวอ่อนสีคิดออกซึ่งตอนนั้นเนี่ยเฮียแกมีอู่ชื่อว่าวัดการช่างเป็นอู่ซ่อม tuktuk เจ้าแรกในประเทศไทยอยู่แล้วเฮียแกก็คิดขึ้นมาได้ว่าถึงเวลาแล้วล่ะที่เราจะเริ่มผลิตอะไหล่รถ tuktuk ออกมาเองเราไม่ต้องไปง้อญี่ปุ่นหรอกคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกอยู่แล้วแกก็เลยได้เริ่มที่จะผลิตชิ้นส่วนและอะไหล่ขึ้นมาทดแทนยังไม่พอครับแกทำถึงขนาดได้ลงไปปรับปรุงโครงสร้างของเจ้ารถ tuktuk เฮียแกก็เลยเอาเครื่อง2จังหวะออกและยัดเครื่อง4จังหวะเข้ามาแทนพร้อมกับใส่ที่นั่งกับหลังคาเข้าไปอีกเพิ่มความสะดวกสบายแก่ผู้โดยสารมากขึ้นพร้อมกับแปะยี่ห้อขึ้นมาใหม่ที่แกได้คิดไว้เองทั้งหมดเขียนว่าไทยแลนด์ <laughs> และด้วยการที่เจ้ารถ tuktuk คันนี้ถูกผลิตขึ้นในประเทศไทยทำให้มันมีราคาถูกลงผู้คนเลยมาจับจองและซื้อกันไปขับแท็กซี่และรับขนของกันอย่างมากมายจนในปี 1979 ก็มีกฎหมายเข้ามาครอบคลุมซึ่งก็ได้กำหนดว่าถ้าใครอยากจะทำงานนี้ก็ต้องไปจดทะเบียนรถยนต์รับจ้าง3ล้อบรรทุกคนโดยสารเท่านั้นถึงจะสามารถขับได้แต่ก็มีข้อแม้ว่าให้ขับได้แค่ในพื้นที่ที่กำหนดเท่านั้นผ่านไป 8 ปีรถ tuktuk โดยสารยี่ห้อไทยแลนด์เริ่มที่จะเยอะขึ้นเยอะขึ้นและเยอะเกินไปที่ถนนในหลายๆเมืองจะรับไหวเรื่องนี้ร้อนไปถึงหูรัฐบาลแต่รอบนี้เขาไม่ได้จะยกเลิกเหมือนกับในปี 1956 เพราะรอบนี้รัฐบาลแก้ปัญหาโดยการสั่งห้ามจดทะเบียนรถ tuktuk รับจ้างเพิ่มในกรุงเทพนนทบุรีและนครราชสีมาแทนเอ้าแล้วเฮียจำรัดที่เพิ่งก่อตั้งโรงงานใหม่บริษัทวัดอุตสาหกรรมจะทำยังไงล่ะครับก็พี่รัฐเนี่ยเล่นไม่ให้จดทะเบียนเพิ่มก็แปลว่าไม่มีคนซื้อเพิ่มแบบนี้ตาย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 แล้วไอ้ยาใจเย็นครับเฮียแกเนี่ยได้เดินเกมไว้เฉียบขาดกว่านั้นอีกในเมื่อขายรถ tuktuk ในประเทศไทยได้น้อยลงก็ไม่เห็นจะยากเลยแกก็เลยส่งออกไปขายต่างประเทศยังไงล่ะครับผมอย่างประเทศอินเดียและศรีลังกาเวลาผ่านไปในปี 2009 รถ tuktuk ได้พัฒนาขึ้นมาต่อเนื่องอย่างไม่หยุดยั้งและก็เริ่มหันมาใช้เครื่องยนต์เก่าจากรถเคยคาอย่างไดฮัตสุมิระที่ใช้เครื่อง 660 ซีซี 3 สูบ 40 แรงม้าแต่ว่าในปีเดียวกันนั้นเองมีวิกฤตน้ำมันที่ราคาของมันเนี่ยแพงมากเบนซินอยู่ที่ลิตรละ 42 บาทซึ่งตอนนั้นเนี่ยถือว่าแพงหูฉี่มากๆมากๆนะครับเพื่อนๆถ้าตอนนั้นเนี่ยจะขับรถไปไหนอ่ะยังต้องคิดว่าคุ้มไหมกับค่าน้ำมันอ่ะเพื่อนๆแต่ก็อย่างว่าล่ะครับทุกปัญหามีทางออกอยู่เสมอผู้คนก็ได้หันไปเลือกพลังงานทางเลือกใหม่อาจจะไม่ใหม่มากแต่มันก็ประหยัดต้นทุนไปเยอะพอสมควรครับโดยการใช้ก๊าซ LPG หรือว่าก๊าซหุงต้มซึ่งมีราคาถูกกว่าน้ำมันอย่างมากฮะรถเกือบทุกคันในยุคนั้นรวมถึงแท็กซี่ tuktuk เลยหันมาติดแก๊ส LPG กันเกือบหมดเวลาผ่านไปอีกอย่างที่ผมบอกนะครับทุกคนว่ารถ tuktuk เนี่ยไม่เคยหยุดที่จะพัฒนาเลยอย่างในปี 2017 มีรถ tuktuk กำเนิดขึ้นมาใหม่โดยที่ไม่ได้ใช้น้ำมันหรือว่าใช้ก๊าซ LPG เลยแม้แต่นิดเดียวนั่นก็คือ e-tuk-tuk หรือ tuktuk ไฟฟ้าที่ถูกคิดขึ้นและพัฒนาโดยบริษัทไทย Kings Motor Innovation จำกัดที่พวกเขาเคลมไว้ว่าการชาร์จพลังงานแค่หนึ่งครั้งสามารถวิ่งได้ไกลถึง 100 กิโลเมตรเลยทีเดียว ยังไม่พอครับยังมีพี่อัดจากอู่คาเพนเตอร์ทำ tuktuk Twin Turbo พร้อมกับแต่งให้ทรงรถเหมือนกับรถ dragster เมืองนอกโดยจุดประสงค์ที่ทำเนี่ยเพราะพี่แกบอกว่าอยากให้ทั่วโลกเห็นว่ารถ tuktuk มันสามารถแต่งอะไรได้บ้างแต่ก็ไม่ใช่แค่ประเทศไทยประเทศเดียวนะครับที่พัฒนาเจ้ารถ tuktuk ในหลายๆประเทศที่ชื่นชอบในรถ tuktuk ก็ไม่หยุดพัฒนาเช่นเดียวกันอย่างในช่วงกลางปี 2019 ณ ประเทศอังกฤษแมตต์ เอเวอร์กอร์ดได้เอา tuktuk ไปโมเพิ่มและทำลายสถิติ Guinness World Record รถ tuktuk ที่เร็วที่สุดในโลก โดยความเร็วสูงสุดที่ 119.6 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และถ้าเพื่อนๆคนไหนบอกว่า เฮ้ย มันไม่เห็นจะเร็วตรงไหนเลย 120 เนี่ยรถอะไรก็วิ่งได้สมัยนี้ แต่เพื่อนอย่าลืมนะครับว่านี่มันรถ tuktuk ที่มีแค่ 3 ล้อ เราจะไปเปรียบเทียบกับรถยนต์ 4 ล้อแบบที่เรานั่งเราใช้กันไม่ได้ แต่ถ้าเพื่อนๆบอกว่าแค่วิ่ง 120 สำหรับ 3 ล้อมันธรรมดาเกินไป ไม่ต้องห่วงครับในเวลานั่นเอง มีชาว Swedish ปีเตอร์และเพื่อนของเขาที่มีใจรัก 3 ล้อได้ยกรถ tuktuk จากเมืองไทยทั้งคันไปซิ่งในสนามนรกสีเขียวเนอร์เบิร์กริงที่เยอรมนี พร้อมกับจบเวลา 1 รอบสนาม 20.8 กิโลเมตรที่ 31 นาที 49 วินาที และผมก็ดีใจมากๆที่พวกเขาเนี่ยทำได้ไม่ใช่แค่เรื่อง tuktuk ไทยไปวิ่งไกลทั่วโลกนะ แต่ดีใจที่พวกเขาเนี่ยสามารถเอาเจ้า tuktuk วิ่งครบรอบสนามเนื้อบกลิงได้อย่างปลอดภัย เพราะอย่างที่ผมเคยเล่าไปใน EP ก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยดูประวัติสนามนรกสีเขียวที่อันตรายที่สุดในโลก อย่าลืมไปดูนะครับ และถ้าใครดูมาแล้วเนี่ยจะรู้ว่าเส้นทางนั้นมันทั้งหฤโหดคดเคี้ยวทั้งฝนทั้งลมทั้งพายุสนามฝั่งหนึ่งแห้งอีกฝั่งหนึ่งเปียก เปลี่ยน skill การขับกันวุ่นวายขนาดซุปเปอร์คาร์ยังพลาดกันหลายคัน สูญเสียนักขับมือทองมานักต่อนนักในสนามนี้ แต่รถ tuktuk ไทยรอดปูมถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับว่ารถ 3 ล้อ แท้จริงแล้วไม่ได้เริ่มมาจากประเทศไทย ตัวรถของมันเนี่ยก็เริ่มมาจากประเทศญี่ปุ่น แต่ด้วยการดัดแปลงพลิกแพลงพัฒนาเจ้า tuktuk มาโดยตลอดทำให้นักท่องเที่ยวหรือว่าชาวต่างชาติ ได้สัมผัสการท่องเที่ยวใหม่ๆ ซึ่งต่างจากประเทศอื่นที่มีแต่แท็กซี่รถบัสรถไฟ รถโดยสารชมวิว พวกนี้ทั้งหมดรวมกันก็สู้การสัมผัสวิวแบบ tuktuk พี่ไทยไม่ได้อย่างแน่นอน เพราะมันสามารถพาชมบรรยากาศได้อย่างใกล้ชิดทั้งลม ทั้งกลิ่น ทั้งเสียง เรียกว่าเป็นการรับกลิ่นอายของความเป็นไทยตลอดการเดินทาง นั่นก็ทำให้นักท่องเที่ยวที่ได้มาเยือนประเทศไทยและได้สัมผัสพี่ tuktuk ต่างเห็นเป็นเสียงเดียวกันว่าเจ้า 3 ล้อแบบนี้เนี่ยมันเป็นไอคอนของประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และได้อยู่คู่กับประเทศเรามาร่วม 60 ปีเป็นที่เรียบร้อย เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนสำหรับคลิปวันนี้นะ เรียกว่าวันนี้ก็แปลกแหวกแนวกันสักนิดนึงนะครับ ใครเนี่ยที่ติดตามมาทุกคลิปผมนี่ก็สุดยอดมากๆนะ นายควรจะเอาแฟนพันธุ์แท้เราไปเลยนี่ love สุดๆนะครับ ขอบคุณทุกคนเหมือนเดิมนะครับที่ดูคลิปจนจบนะ แล้วก็ใครอยากดูอะไรต่อก็อย่าลืมมาคอมเมนต์มาคุยกันได้นะ ช่วงนี้ก็รายการเล่าเรื่องเราก็จะพยายามกลับมาทำซีซั่น2อย่างต่อเนื่อง และอาจจะเพิ่มเล่าเรื่องลี้ลับเข้ามาเป็นทางเลือกเฉยๆนะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะเล่าเรื่องอะไรดีนะทุกคนนะ บางคนก็อาจจะอยากฟังผมเล่าเรื่องอื่นบ้าง มันก็อาจจะสนุกก็ได้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราได้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ